ถอยมาอีกนิดนึงก็ได้ครับเดี๋ยวถอยมาอีกจะได้ถอยลงมาอีกนิดนึงครับขยับลงมาอีกนิดนึงครับถอยลงมานิดนึงครับ ครับผมจะได้บันทึกภาพไปด้วย ชิดเข้าไปครับแต่ว่าถอยลงเฉยๆครับ โอเคครับเป็นภาพที่ประทับใจสวยงามมากครับ นะครับขอขอบคุณท่านรองนายกครับท่านพลวัฒน์นะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารนะครับ เอาแล้วครับ รางวัลที่ทุกท่านรอคอยก็ใกล้จะเข้ามาแล้วขยับมาเลยครับ สาวงามแห่งเมืองส้มตำทั้ง3ทีมนะครับขึ้นมาเลยครับตรงนี้พอแล้วครับพอแล้วครับอย่าขึ้นสูงกว่านี้ พอแล้วครับตรงนี้ครับเอาตรงเนินนี้ครับ เอาตรงต่ำนี้ครับ ถอยมานิดนึงครับ ท่านครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับทั้ง3ทีมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ หนึ่งในนี้คือทีมที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดส้มตำในวันนี้ผมจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2หรือว่าอันดับที่3นะครับก่อนนะครับ1รางวัล นะครับแล้วก็จะเหลือ2ทีมเท่านั้นครับไม่ที่1ก็ที่2แล้วครับเหลือ2ทีมผมจะประกาศรางวัลที่3คือรองชนะเลิศอันดับ2ในการแข่งขันส้มตำลีลาในวันนี้ ได้แก่ บ้านโคกแก่นช้างหมู่3ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านจ่าโทอรุณโรจน์
นี่ครับ
ชเลงนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวให้เกียรติขึ้นมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทค่ะ
นะครับนี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ หรือว่าลำดับที่3ในการประกวดในครั้งนี้1ใน3นั่นแหละครับนี่คือสุดยอดฝีมือปรมาจารย์เซียนครกและก็เซียนสากครับหรือว่าเจ้าของครกทองคำที่จะเกิดขึ้นในไม่นานนี้ครับ นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านนายกอบต.หนองบัวของพวกเราครับให้เกียรติมอบรางวัลเอาละครับ ถึงวินาทีที่ทุกท่านรอคอยนะครับอ้าวครับขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
ขอบคุณท่านนายกค่ะ
เอาละครับผู้เข้าประกวดดมยาแล้วครับตอนนี้ นะครับ
ลุ้นมากนะคะ
น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจอ้าวเช็ด
ผู้เข้าแข่งขันนะคะ
เดี๋ยวมานี่เช็ดน้ำตาหน่อยลูก เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจหน่อยลูกเช็ดน้ำตา
เช็ดน้ำตาแล้วนะคะ
น้ำตาไหลอีกแล้วเช็ดหน่อยลูกเช็ดหน่อยน้ำตาเช็ดน้ำตาหน่อยน้ำตาไหลอีกแล้วลูกเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
ตื่นเต้นแฮงอะเมาซัน
นี่คือความภาคภูมิใจของ นักส้มตำลีลาของพวกเราในวันนี้ทั้งสองทีมครับ
ใช่ค่ะ
ผมจะประกาศต่อไปนี้ผมจะประกาศรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับ ผมจะประกาศรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แล้วคนที่ไม่ประกาศแสดงว่าได้รองชนะเลิศนะครับ คนที่ประกาศคือทีมชนะเลิศ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันส้มตำลีลาในวันนี้ได้แก่ บ้าน วังน้ำขาว
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทีมเพชรหมาวอค่ะ
ครับ โอ้
เช็ดน้ำตาแล้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
โห เอาเช็ดน้ำตาอีกหน่อยลูกเช็ดน้ำตาอีกหน่อยน้ำตาไหลเลยครับได้ชนะเลิศเช็ดน้ำตาอีกหน่อยเช็ดน้ำตาหน่อยน้ำตาไหล นะครับส่วนรองชนะเลิศได้แก่บ้านสุขเกษมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะซึ่งในการมอบรางวัลนะคะเราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1กันก่อนนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณสรัญญาสุวรรณพงศ์ค่ะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะมูลค่า 1,200 บาทค่ะ
ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขยับขึ้นมาด้านหน้า
นะครับได้รับเกียรติจากท่านสรัญญานะครับให้เกียรติมามอบรางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งนะครับให้กับนะครับ ผู้เข้าประกวดส้มตำลีลาของพวกเราวันนี้ครับ นะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
กองเชียร์นะคะกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์ส่งกำลังใจให้นะคะ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับ
เก็บภาพนะคะบันทึกภาพร่วมกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีผู้สื่อข่าวนะคะจากทางสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวของเราค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ช่างภาพสองท่านขอบพระคุณท่านนะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะให้เกียรติขึ้นมอบนะคะขอบคุณท่านค่ะ
นะครับ ขอเรียนเชิญทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของพวกเราด้านหน้าเลยครับ
เรียนเชิญค่ะทีมเพชรมาวอนะคะรอรับรางวัลค่ะลำดับต่อไปค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญ นายชยานันท์เกตเมฆค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะ ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,500 บาทค่ะ
นะครับขณะนี้กำลังบันทึกภาพนะครับขอบคุณมากครับขอกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
นะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับท่านจะบันทึกภาพหรือยังไงก็ได้นะครับ
และ ขอบคุณค่ะ ก็แสดงความยินดีกับทีมที่ชนะเลิศนะคะ ได้รับรางวัลเพชรหมาวอนะคะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดจริงๆนะคะสนุกสนานใส่ลีลาและรสชาติส้มตำอร่อยอร่อยโดนใจคณะกรรมการนะคะ
ครับผมจนมาถึงนาทีสุดท้ายของพวกเราจริงๆครับความสนุกสนานนี้เกิดขึ้นนะครับไม่ได้นะครับถ้าขาดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวของพวกเรานะครับโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและท่านรองและผู้บริหารทุกภาคส่วนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณและต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณทุกๆหมู่บ้านนะคะ ที่ส่งผู้เข้าแข่งขันแล้วก็มาร่วมกิจกรรมสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
บนเวทีแห่งนี้ยังไม่หมดนะคะ ยังมีการแสดงของหมอลำค่ะ
นะครับ
ชื่อชุดพาฝัน
นะครับ ครับโอ้โห